สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่โต้ง Greatsun Solarcell อีกครั้งนะครับ วันนี้พี่โต้งจะพามาดูนะครับ ตัว Charge Controller นะครับที่ทางร้าน Greatsun นะครับนำมาใช้ในระบบ Off Grid นะครับ และวางจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้านของ Greatsun ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น MPPT Charge Controller นะครับพิกัดไฟ 60 แอมป์นะครับ ใช้ได้ทุกระบบเลยนะครับ ตั้งแต่ 12 ถึง 48 โวลต์นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า detect auto เลยนะครับ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ทางฝั่งแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งพี่โต้งได้นำตัวเบรกเกอร์มาวางให้ดูนะครับ เพื่อที่จะเน้นย้ำคุณลูกค้าที่ซื้อจากทางร้านเราหรือซื้อจากที่ไหนก็ตามนะครับ แล้วเอาไปติดตั้งเองเนี่ยลูกค้าจะต้องเปิดไฟทางด้านแบตเตอรี่ก่อนทุกครั้งนะครับ ตัวระบบของเราจะมีเบรกเกอร์ไม่ต่ำกว่า 2 ตัวนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ตัวหนึ่งจากแบตเตอรี่ตัวหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าจะต้องเปิดทางด้านของแบตเตอรี่ก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว Charge Controller เนี่ยเขาได้ detect ว่าระบบของเราเนี่ยเป็นระบบ 12 โวลต์ 24 18 โวลต์นะครับ หรือ 24 โวลต์นะครับ จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับตัวแผงวงจรของ Charge Controller นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟทางด้านโซลาร์เซลล์เข้ามาก่อนเนี่ย ถ้าโวลต์เขาสูงเกินไปเนี่ย เกินกว่าค่าพิกัดของตัว Charge Controller เนี่ย ก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะทุกครั้งเวลาเปิดทางด้านแบตก่อนนะครับ ส่วนเวลาปิดแบตสุดท้ายนะครับ ปิดแบตสุดท้ายเลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ PowMr นะครับ MPPT นะครับ พอเปิดมาก็จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีชุดยึดติดนะครับ ขายึดติดตัว Charge Controller กับตัวกล่อง control นะครับ นี่นะครับ ก็จะแพ็คมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ในโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ หน้าจอ LCD นะครับ บอกสถานะ มีตัวคู่มือนะครับ ตัว manual เป็นภาษาอังกฤษ บอกสเปคของตัว Charge Controller นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พลิกดูก็จะเห็นตัวสเปคนะครับว่าเป็น MPPT 60 แอมป์นะครับ กระแส 60 แอมป์ โวลต์ได้ตั้งแต่ 12 ถึง 48 นะครับ Max PV Voltage 150 โวลต์นะครับ ส่วนกำลังไฟวัตต์นี่ก็คือตามระบบเลยนะครับ 720 สำหรับ 12 โวลต์ 1440 สำหรับ 24 โวลต์ ความเข้าใจก็คือเราใช้แผงเท่าไหร่ สมมติ 24 โวลต์เนี่ย เราใช้แผง 330 วัตต์ เราก็ใช้ได้ประมาณ 4 แผงสูงสุดนะครับ เพราะวัตต์ก็ไม่เกินนะครับ โวลต์ก็ไม่เกิน แอมป์ก็ไม่เกินนะครับ นี่นะครับ เวลาจะเลือกใช้แผงชาร์จก็มาดูสเปคด้านหลังนี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับพี่โต้งจะยังไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการ setting ค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมนะครับ ระบายอากาศด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งพี่โต้งแนะนำให้ ลูกค้านะครับ มีเวลาว่างก็ลองเปิดอ่านดูนะครับ จะได้เกิดความเข้าใจนะครับ เพราะว่าการทำงานของระบบ off grid นะครับ อาจจะมีปัญหา เกิด error ได้นะครับ เราจะได้สามารถที่จะดูแล ระบบของเราได้เองนะครับ นะครับ จะบอกค่า setting ของตัว absorb voltage กับ floating voltage นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับพี่โต้งจะมาอธิบายให้เข้าใจนะครับว่า absorb voltage เนี่ยคืออะไรนะครับ floating voltage คืออะไรนะครับ เราจะได้รู้จักกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ รู้จักกับ charge control ด้วย ส่วน troubleshooting นะครับ การแก้ปัญหาก็จะมีโค้ดขึ้นมานะครับที่หน้าจอนะครับ เราก็มา decode กันตามนี้นะครับว่า 18 คืออะไร 60 คืออะไรนะครับ ใช้กัน ไม่ยากนะครับ ตามคู่มือนี้เลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ทาง Greatsun Solarcell ได้เลยนะครับ 094 415 3964 นะครับ 094 415 3964 นะครับ วันนี้นะครับ ก็ ฝากภาพสวยๆของเจ้าตัว Charge Controller นะครับ PowMr ไว้นะครับ สั่งตรงจาก ช็อปของ PowMr นะครับ ผ่านทาง Greatsun Solarcell ได้เลยนะครับ วันนี้พี่โต้งลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ